ประวัติเจ้าคุณจรัส เขมจารี หลวงปู่ห้วยแห่งลุ่มน้ำห้วยทับทัน เปรียญธรรม3ประโยค นักธรรมชั้นเอก ชาติการ เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2470 ที่บ้านเมืองจันทร์ ตำบลเมืองจันทร์ อำเภออุทุมพรพิสัย ปัจจุบันเป็นอำเภอเมืองจันทร์ จังหวัดศรีสะเกษ บิดาชื่อ นายมาศรีสุข มารดาชื่อ นางผุยศรีสุข บรรพชาเมื่อวันที่ 16 มีนาคม พุทธศักราช 2487 ขณะที่มีอายุ 17 ปี ณ วัดหลวงสุมังคลาราม ตำบลเมืองใต้ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีพระครูสิริสารคุณ ศรีทิตธรรมโม ต่อมาเป็นพระญาณวิเศษ เป็นพระอุปัชฌาย์ อุปสมบทเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2491 อายุ 21 ปี ณ วัดหลวงสุมังคลาราม ตำบลเมืองใต้ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีพระครูสิริสารคุณ ศรีทิตธรรมโม เป็นพระอุปัชฌาย์ พระมหาทวัตวิมโล เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระมหาหน่วยขันติโก เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ซึ่งต่อมาในเลื่อนขั้นเป็นพระศาสนิลก และเป็นเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษธรรมยุต เมื่ออุปสมบทได้4 พรรษาแล้ว พระราชคุณาภรณ์ ดาว ญาณธโร เจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษธรรมยุตในขณะนั้น ได้ทรงให้ท่านมาจำพรรษา ที่วัดป่าประชารังสรรค์ บ้านห้วยทับทัน อำเภอห้วยทับทัน เมื่อวันที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2495 ในขณะที่วัดยังเป็นสำนักสงฆ์ เนื่องจากว่าตั้งได้ยังไม่นาน และไม่ค่อยมีพระสงฆ์รูปใดที่สามารถจำพรรษาอยู่ได้นาน เมื่อพระจรัสเขมจารีไปจำพรรษาอยู่ใหม่ๆ ก็ได้รับคำพูดจากหมู่ญาติโยมบางกลุ่มบางท่านว่า ทำไมเจ้าคณะจังหวัดจึงส่งพระที่อายุพรรษาน้อยๆมา จะสามารถอยู่ได้ตลอดสร้างวัดสร้างอาสมได้หรือ เพราะพระที่มาอยู่ก่อนอายุพรรษาเยอะกว่านี้ ก็ไม่สามารถอยู่ได้ตลอด เป็นเหตุให้พระจรัสเขมจารีเกิดความบากบั่นอุตสาหะในการที่จะพิสูจน์คำพูดของญาติโยมกลุ่มนั้นให้ได้ จึงเร่งความเพียรสร้างความศรัทธาให้เกิดขึ้นแก่ญาติโยม ได้ประจักษ์สายตาในปัจจุบัน ด้านการปฏิบัติธรรมเคร่งครัดในศีลและกิจวัตรปฏิบัติประจำวัน